Hello ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ MOT X2 กันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile แล้วก็อยู่ใน AK ทอง ซึ่งคลิปนี้ผมเคยทำมาแล้วนะ แต่ว่ามัน ยังไง มันไม่มีเสียง โอเค เรามา เริ่มคลิปที่ 2 กันเลย โอเค อุปกรณ์ในการแต่งปืนก็เป็น scope เดิมนะ scope AR เนี่ย ใครจะแต่งไงก็แล้วแต่นะ ผมชอบแต่งแบบเนี้ย สไตล์แบบเนี้ย จะใส่แบบ กันสั่นหรือว่ากันดีดหน่อยก็ได้นะ ตัวเนี้ย ผมมันยำอ่ะ ประมาณนั้น ที่จริงผมก็ใส่แบบนี้แหละ แต่ว่าผม ลองเซตใหม่ไปเรื่อยๆนะ ว่าเซตไหนมัน ได้ผลดีกว่ากันเนาะ โอเค ไปดูทางด้านของ skill หรือเปล่าวะ ช่างมันเถอะ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนมัน buff ขึ้นมานะ ทาง GM เขาบอกอยู่ว่าตัว มี skill อะไรที่มัน buff ขึ้นมาอยู่นะ 2 อันนี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้ไม่แน่ใจอ่ะ โอเคเดี๋ยวลองสุ่มๆไปแล้วกัน ซึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ว่า ผมไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับแบบนี้เท่าไหร่ ส่วนมากก็จะยิงอย่างเดียวอะโอเค โอ้เกิดมาก็เริ่มเลยอะ เดี๋ยวนะ AK เป็นปืนที่มีความหนักนะ ความหนักแน่นแล้วก็มีความ ยังไงเขาเรียกว่าไงอะค่อนข้างที่จะหนักอะวิ่งช้ามากครับ โอเคได้อยู่ครับได้2ตัวนะ โดดทำไมอะเพื่อน ยิงได้อยู่เนี่ย เดี๋ยวนะ เอาแล้วทำไมไม่สไลด์ล่ะฮัลโหล เอา อะไรวะ เข้าหัวเฉยอะ นี่ไม่เห็นไหมตอนที่เราเกิดมาแรกๆมันจะวิ่งเร็วขึ้นอะ ตรงนั้นมีตัวหนึ่งนะ เพื่อนเราแตกตรงนั้นอะ โอเคได้อยู่ครับ ค่อนข้างที่จะ อันนี้เป็นบอทเนาะพอเล่นรอบแรกอะ ถ้าผมเอาไปลงแรงนะผมคงไม่ไหวอะ คงยิงไม่ได้เยอะจริงๆ แล้วมันเป็นแรงสุ่มด้วยช่วงเนี้ย ไม่ชอบเลยอะแรงสุ่มอะ แต่ถ้าเป็นแรงแบบเลือกโหมดได้เหมือนแต่ก่อนนะ ผมจะเล่นแต่แบบนี้แหละ คือมันจบไปดีไง แล้วผมก็มีความอะไรไงเขาเรียกว่าไง อุ๊ย อะไรวะเมื่อกี้เน็ตหลุดนะเมื่อกี้ค่อนข้างที่จะ ชนะบ่อยอะถ้าเล่นแบบเนี้ยในแรงนะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคได้อยู่25 ตัวแล้วนะเกม40โอเคได้สูงได้2 <laughs> ได้สูงได้2ตัวได้3ตัวเลยโอเค AK เป็นเสียงเป็นเขาปรับเสียงใหม่นะ แต่ก่อนมันไม่ใช่เสียงแบบนี้นะครับแต่ก่อน อันนี้ไม่ได้ใส่เก็บเสียงเนาะ ถ้าใส่เก็บเสียงก็จะเป็นเสียงอีกแบบนึง คือเป็นเสียงที่แบบสมจริงมากอะจริงๆเห็นปะ โอเคได้อยู่31ตัวแล้วอีก9ตัวเกม EP นี้ผมว่าผมจะเล่นประมาณ3แมตช์เนาะเพราะ AK เป็นปืนที่แบบ มันแรงนะค่อนข้างจะแรงแล้วก็มีแล้วมันจบเกมไวอะ AK จบเกมได้ไวจริงๆแต่ก็ถ้าเปรียบเทียบกับ SMG เนาะก็สู้ SMG ไม่ได้อะ หรือเปล่าวะไม่รู้ไม่แน่ใจ ในความรู้สึกผมนะ AK เป็นปืนที่ดีดมากเลยนะครับ โอเคได้อยู่ ขอนะเพื่อน คือเราอัดคลิปอะขอนะเพื่อน เฮ้ยได้ตัวหนึ่งอีกตัวเดียวเกม โอเคครับ ไปดูในแมตช์ที่2กันเลยเนาะ แมตช์แรกก็ชนะไปแล้ว โอเค แล้วเริ่มแมตช์ที่2กันเลยครับต้องเจอกันด่านเดิมอีกแล้วเนาะ เริ่มเกมมาเขาก็ยิงไปแล้วคนละ2ตัวเอา อะไรวะเกิดมาก็ตายเลยเหรอ เกินไปแล้ว <coughs> เราต้องตามสกอร์คืนนะครับ5-4เนาะก็ยังไม่ห่างเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเพิ่งเริ่มเกมเนาะ อยู่ไหนกันวะ โอเคเจอตัวหนึ่ง ได้อยู่ เจออีกตัวหนึ่งครับโอเคครับได้อยู่ ยิงลากเลยครับ ได้2ตัวนะเมื่อกี้ไอตัวไงไอตัวแดงๆนี่ไงที่มันยิงเราเมื่อกี้ เฮ้ยมีตัวหนึ่งหรือเปล่าวะหลังรถเนาะ ไม่มี โอเค อยู่ไกลเลยอะ ช่วงนี้ก็ทำภารกิจอยู่เนาะ คือทางโค้ชที่เขาแจก ปืนแจกไอเทมมากมายเลยนะครับช่วงนี้ก็ พยายามเล่นเอานะครับ ช่วงนี้เขาแจกกันเยอะมากๆแจกสนั่นเกินนะ แจกปืนอะ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีปืนม่วงอยู่นะปืนหนึ่ง เป็นปืนอะไรวะเขาเรียกว่าปืนอะไรไม่รู้จำไม่ชื่อไม่ได้แต่มันเป็นลายไฟอะ ผมได้แล้วด้วยเดี๋ยวผมทำคลิป EP หน้าแล้วกันเนาะตอนนี้ก็เป็น AK แล้วเอา AK ทองไปก่อน เพราะว่า AK ทองมันเคยทำไปแล้วคลิปมันพังรอบนึงอะ เหลือแต่รูปอะจริงๆเฮ้ยไหนวะ โอเคได้อยู่ 15-13อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้โห โอ้ยังโดนเฉยเลย นึกว่าจะไม่โดนละเนี่ยระยะไกล มันต้องใส่อะไรวะ ไอ้ที่เพิ่มความแม่นยำอะที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปอะ <coughs> ได้อยู่ครับ ตรงนี้มีตัวนึงโอ้ยแตกแล้ว ไหนวะ โอ้เจ็บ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 มากอะ กระสุนเหลือ4ลูกอะไอ้บ้าเอ้ย โอเคได้อยู่ เอา โดนหลังเฉยอะ เฮ้ยยุงกัดวะยุงเยอะจัง ช่วงนี้ยุงเยอะนิดนึง หลังรถนะเมื่อกี้เห็นอยู่ตัวหนึ่ง <coughs> อุ๊ยเพื่อนเราแตกอ่ะ โอ้โหไม่โดนเลย เอาตัวนี้ก็ได้เอาอีกตัวนี้อีกก็ได้ครับ2ตัว โผล่มายังโผล่มาละตัวแดงๆ เฮ้ย เพื่อนโอ้โหไม่น่าหยุดยิงเลยอะน่าจะยิงลากเลยเมื่อกี้ถ้ายิงลากจะได้อยู่ โอเคแตกไปไอตัวนี้ไงเมื่อกี้ แตก อุ้ย แตกมันไม่สไลด์อะทุกคน อุ้ยมันไม่ลุกด้วย อุ้ย เยอะจัดอะตรงนี้นัวจัดอะโอ้เกินเพื่อน โอ้ข้างหน้าก็มีอีกโอ้เกิน ยืนงงในดงปืนครับเมื่อกี้ <coughs> มันไม่สไลด์ด้วยเมื่อกี้ เหมือนกับว่ามันโดนยิงแล้วมันสโลว์อะ คือผมกดย้ำๆ2ทีแล้วนะกดตรงตัวนั่งอะคือมันก็ไม่สไลด์ไว้มันต้องวิ่งก่อน มันต้องวิ่งได้ประมาณ1 ถึง 2 3 2 ถึง 3 ก้าวก่อนอะโอเคจบ ไปดูในแมตช์ที่3กันเลยเนาะแมตช์สุดท้ายละแบบนี้คงจะเล่นเป็น ด่านใหม่ขอให้เจอด่านใหม่โอเคเจอด่านใหม่เนาะ <coughs> โอเคด่านนี้ค่อนข้างหากันง่ายนิดนึงโอ้โหเยอะเยอะเยอะอุ้ยยิงตัวไหนวะ โอ้เกิดมาก็ต้องตายต้นคลิปตลอดเลยวะไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวนะ <coughs> โอเคได้มา1ตัว บ๊ายบายเลยรอบนี้น่าจะมีกลิ่นตุๆแล้วว่ะ ทำไมวิ่งเร็วจังวะได้อยู่ เดี๋ยวนะเฮ้ยมันมาว่ะมันบุว่ะมันบุว่ะ มันดันว่ะ โอเคแตกไป กระสุนหมดว่ะตัวหน้าต่างอ่ะ หายละ ได้อยู่ครับได้อีกตัวหนึ่ง อุ้ยทำไมมันดันมาเยอะจังวะ ดันเยอะเกินอ่ะ โอ้16 17 ต่อ 12เกิน ตึงนะตึงนะ โอเคแตกครับแตก ได้อยู่ เฮ้ยโอ้เพื่อนเราแตกรัวๆเลย อุ้ยอย่านั่งดิเฮ้ย โอ้ได้ตัวนึงก็ยังดีเฮ้ยตัวนั้นตรงนั้นวะไอ้ตัวนั้นตึงไอ้ตัวนั้นตึง เฮ้ย ลงมาแล้วลงมาแล้ว โอเคได้อยู่ โอ้ยมันโผล่พี่กระสุนหมดบ้าเอ้ยจบแล้ว ทำไงดี ปืนพกละกัน โอ้ยนี่ไงนี่ไง โอเคได้อีกตัว โอเค โอ้ไม่กล้าดันวะพวกนี้ผมไม่กล้าดันเลยวะ ดันไม่ออกครับ ตอนนี้ดันไม่ออก <laughs> โอ้นิวเคลียร์ เฉียดตูดไปนิดเดียว missile หรือมีนิวเคลียร์โอ้ช่างมันเถอะ รู้สึกว่าช่วงนี้ตึงนะ ตึงนะรอบนี้น่าจะเกมแล้วอะ ขอ2ตัวละกัน แม่นๆ โอเค ได้2ตัว เข้ามาทีหลังอย่างน้อยก็ได้อยู่อะก็ยิงได้เยอะอยู่อะทีหลังอะ1ตัว2ตัว เฮ้ย เฮ้ย อย่านั่งดิ โอ้โห มันลุก <laughs> หัวร้อน คืออะไรวะ ทำไมมันไม่ลุกขึ้นอ่ะ มันนั่งอ่ะ กดนั่งมันก็นั่งดิใช่ป่ะ ก็ถูกต้องละ คือกดแบบเป็นสไลด์อ่ะ สไลด์อ่ะ เฮ้ย ตัวนี้ เฮ้ย อย่านะ อย่านะ โอ้โห ไอตัวนี้จริงด้วย โอเคครับ สำหรับAK นี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะ โอเคครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะ ซึ่งไม่พลาดข่าวสารหรือคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตขึ้นนั่นเองเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละ บ๊าย